นี่แห้งได้ด้านนี้สิบเอ็ดคนผมจะเอาลำใหญ่ออกให้
อะไรนะคะ
ไปได้สิบเอ็ดคนเดี๋ยวเขาจะเอาลำไยออกให้
เท่าไหร่คะ
ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม คนละ
คนละห้าสิบบาทถ้ามันสิบเอ็ดคนมันก็ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบอืม ได้ได้ค่ะใส่เสื้อชูชีพ ใส่เสื้อนะลูกใส่เสื้อนะ
ลำสีน้ำเงิน
<laughs> อู้เดี๋ยว เดี๋ยวป้าไพลงมาหรือยัง เรามาก่อนเลย ทุ่งโปรงทองค่ะทุกคน ว่าพี่ไอ้คือได้นั่งอยู่กันได้นั่งอยู่หม่องงามกว่าหมู่แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นป่าชายเลนนะคะ ทุกคนค่ะ
คือป่าเมซอน
อ่ะ
ไม่ใช่พี่
เป็นป่าเมซอนเลยเหรออาม อู้เป็นป่าชายเลน อู้ ปลาปลามาหันขึ้นหลายข้างเนี่ยแต่ว่า เขาเรียกว่าปลากระบอกเหรอ เสียวน้องกินเสียว เสียวทำไมลูก ไม่เป็นไรหรอก ใส่หมวกได้เลยรอ
เวลาโดนแดดมันออกเหลืองๆโปรงทองโปรงแดงอ่ะ
ถ้าโปงทองมันจะสีเหลือง
ก็เลยเรียกโปรงทองอ่ะ
ๆอุ้ย <laughs> ใช่
โป่งแดง
ต้น
โปรงแดง
โปรงโปรงอะไรนะคะ
โปรงแดง
โปรงแดง อ๋อ นี่โปรงแรง
เวลาโดนแดดอ่ะมันออกสีทอง
โปรงโปรงทองอ๋อ
เขาก็เลยเรียกโปรงทองทุ่งโปรงทองที่ว่าจะเดินถ่ายรูปอาจจะเป็นดอกไม้ชนิดนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นเหลืองอ่ะ
โอ้คือได้นางเป็นพญา คือได้นางเป็นพญาอยู่ทั้งหัวเรือ โอ้ย สวยอ่ะ เออระหว่างบัดย่ำนั้นมันสิเป็นสีทอง ตอนนี้มันเป็นสีแดง อืม ว้าย สวยอ่ะ จับแน่นๆคะ
ขวามือบาทล่างร้อยปีนะ
อืม
บาทล่างร้อยปีอยู่ขวามือนะ หรือบาทผีสิงอ่ะหมอปลาเคยมาพิสูจน์เรื่องผีอ่ะ
อ๋อ
ตรงไหนครับ
อ๋อตรงนี้
เคยออกรายการหุ่นกระแสหลังเนี้ย
อ๋อนี่เหรอ
ที่ออกรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
คืออะไรนะครับ
บาทล่างร้อยปี
ศาลศาลล้าง
บาทผีสิง
อ๋อศาลล้างร้อยปี
สารสารล้างร้อยปีไง
อ่า
หมอปลาเคยมาพิสูจน์เรื่องผีอ่ะเคยมานอนค้างอยู่
อ๋อที่ว่าบ้านนี่เหรอ
ใช่
ตอนนี้มีคนอยู่ไหมครับ
ฮะ
บ้านล้าง
ตอนนี้มีคนอยู่ไหมคะ
ไม่มีคนอยู่
ไม่กล้าอยู่
เออไม่มีคนอยู่
เฮี้ยนมากเลย
เออ ก็ แล้วแต่ความเชื่อ
ครับ
เป็นที่ส่วนบุคคลเหรอ
ฮะ
เป็นที่ส่วนบุคคลเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นที่หลวง
ใช่หมายถึงว่า
เป็นบ้าน
แม่แม่อยากรู้ว่าใครเป็นคนมาสร้างคน
เป็นบ้านหรือเป็นศาล
ฮะ
แรกแบบว่าแล้วมาอยู่
เป็นบ้านหรือว่าเป็นศาล
เป็นบ้าน
เมื่อเมื่อก่อนนะ
เป็นบ้าน หมอปลาเคยมาใช่ไหมครับ
ใช่ มาทำ YouTube มาถ่ายหนังกันก็หลายเรื่อง
มันเป็นอะไร
แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องผีๆก็เกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
ยังเป็นเรื่องแบบว่าเรา
ทั้งหมายอย่างมึงหมายมันหมายถึงยัง
พ่อแม่ที่แบบว่าได้มาก
ลากอ่ะปูลาก ปูลากเป็นลาก หอยแครงหรือหอยอะไรนะคะ เหมือนหอยนางรม เอ้ยไม่ใช่เหมือนหอย หอยนางฟ้า
หอยเรื่องมันฟอง
ไปไปดูอะไรนะ
ปูกามดาบ
ปูก้ามดาบ
ปู
ก้ามดาบ
ก้ามกามก้ามดัก
ก้ามดาบ
ก้ามดักหรือก้ามกาม
ก้ามดาบ
กามดาบ
ก้ามดาบอ๋อ
เห็นไหมกามจะใหญ่ข้างนึง
โอ้ก้ามมันจะใหญ่ข้าง
เห็นไหมเห็นมีกล้ามไหม
หนีไม่พ้นดาบ
ข้าง
เดี๋ยวไม่ต้องกลัว
ก้ามดาบอ๋อไม่ดาบ
มีเขามีดาบอ่ะ
มันจะกล้ามใหญ่ข้างนึง
เออ
เหมือนดาบ
เหมือนเหมือนดาบอ่ะ
ถือดาบแต่
ตัวใหญ่แบบว่าใหญ่กว่านี้เท่ากำปั้นแล้วก็เดินหนุ่มๆหนุ่ม
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันโตไปกว่านี้ไหมคะ ถ้ามันโตไปกว่านี้ไหม
ก็โตกว่านี้นิดหน่อยส่วนใหญ่จะไม่ขนาดนี้
ใช่
ก็แสดงว่าเขา
ตัวอะไร
นิยมเอาไปทำกับข้าวเนาะ
มันมีเนื้อครับ
ไม่ไม่กินไม่ได้ ไม่ได้
มันไม่ได้มีเนื้อ
เป็นปูแบบว่าเป็นเป็น
เออมันเป็นตัวชี้ระบบนิเวศ หรือว่าถ้าปูพวกนี้อยู่อ่ะ ระบบนิเวศมันถูกต้อง เออไม่มีน้ำเสียไม่มีอะไรปล่อยลงมาอะไรเงี้ยถ้าปล่อยน้ำเสียลงมามันก็ไม่อยู่
อ๋อ เป็นตัวชี้วัด
อุ้ยนู่นน่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ถ้าคนไม่กินมันก็เหลือ
ป้ากินเอากินดูสิทำไมลูกตัวนั้นก็สวยเลยอ่ะ ใบไม้ใสมันปูเลยปูเลยนู่นน่ะ นู่น
เออมันทำมันทำดาบพวก
มีสีเขียวไหนสีเขียวอ่ะตรงนั้นนี่
โอเค
ไม่ใช่อ่ะสวยสวยสวยขอบคุณนะคะ ว้าว ตื่นตาตื่นใจมากเลย น้องพิมน้องพิมน้องพิม เนี่ยดูน้ำดูน้ำ ดูดูดูเขาวิ่งโอ้ย ลงลงเหรอ
ไม่ต้องบอกว่ามันเป็นเรืออย่างนี้ ที่เราทะเล
โอ้มีเหยี่ยวด้วย เหยี่ยวเหยี่ยวแดง ถามพี่เขาเหยี่ยวแดงไหม เหยี่ยวแดงไหมคะ
ฮะเหยี่ยว
เดียวแดงเหรอ
เออ ถ้าตอนเช้ามีแต่สายๆเนี่ยยังไม่มั่นใจเลยเออนั่นเหยี่ยวแดงมีมี
เออมีแล้วนี่ไง
แต่ตอนเช้าจะมีเยอะ
นี่ไงเหยี่ยวแดง
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ยังเหลือให้เราเห็น ยังเหลือเหยี่ยวแดงให้เราเห็นหนูปล่อยปล่อยปล่อยทำธรรมชาติเลยปล่อยให้ หายหายใจให้พี่ก็ปล่อยเขาเป็นปล่อยแล้ว หายใจให้เป็นปล่อย หายใจให้เป็นปล่อย
ใช่
ออกทะเลไปเลย โอ้โห
น้ำทะเล นั่นไงเจอเรือเพื่อนแล้ว ใช่หอยนางรมก็ไงพี่คะหอยอะไรคะ
หอยนางรม
น่ะอะไรหอยนางรม
ใช่หอยนางที่เขาเลี้ยงหอยนางรม
อ๋อ
อ๋อ
หอยนางรม
เลี้ยงหอยนางรม
เป็นพวงเป็นพวง หอยนางรม
เลี้ยงหอย
เดี๋ยวเราจะวนกลับไปดูค้างคาวกันนะครับ
ครับ
อะไรครับนกเออนกทะเลนกทะเล นกทะเลปากแอ่น
ทะเลปากแอ่น
นกหัวโตอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม ไหน
เนี่ยเนี่ยมองไปข้าง
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่
ค้างคาวเนี่ย
ดูสิเกาะเต็มต้นไม้เลยอ่ะ เต็มหมดเลยทำไมเขาเกาะ เขาออกหากินตอนกลางคืนไหม
ฮะ
ออกหากินตอนกลางคืนเหรอคะ
ตอนนี้นอน
อ๋อตอนนี้เขานอนตอนนี้เขานอน
ค้างคาวแม่ไก่
ค้างคาวแม่ไก่
เอออันนี้ unseen ของฝรั่งเลยนะฝรั่งกลับไปหมดหาย
ฝรั่ง
แล้วก็จะมาดู
แม่ไก่
ค้างคาวแม่ไก่
โอ้ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้
อันนี้จะมันจะกินผลไม้กับแมลง ป่าชายเลนมันสมบูรณ์ด้วยแมลงแล้วก็เลยอาศัยหากินได้
เต็มเลย
ไม่ได้มีเล็กไปยาวไปถึงสองฝั่งนะไม่ใช่มีฝั่งเดียวสองฝั่ง
สองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยอันนี้ ดูอะไรแมน ดูมันโหนต้นมาต้นนั้นน่ะ
มีตัวมี ไอตัวบินน่ะมีลูกเลย
โอ้สูงไงเลยวะ ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้
เป็นที่พักอาศัยเขาเลยใช่ไหมครับตรงนี้
เออมันก็ขยับไปขยับมาบริเวณนี้มั่งใกล้เคียงมั่งแล้วแต่แต่แต่ก็
บริเวณนี้เลย
จะพื้นที่นะครับ
นั่นไง
ดูวิ่งไป
ไปหมดเลยกำลังเห็นหน้า ว้าวทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
โอ้
มองหลัง
ไหน
มองหลังมันเต็มเลย
โอ้แบทแมน
แบทแมนแบทแมน นู่นกลางปีกให้เราดูด้วยกลางปีกให้เราดู
ค้างคาวแม่ไก่
ดูอ่ะ เสียงร้องแบบวังเวงมากเลย ถ้ามาตอนกลางคืนกล้ามาไหมเนี่ย
จุดนี้ก็เป็นค้างคาวหลายหลายแหมพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ร้องแบบโหยหวนมาก ถ้ามาตอนกลางคืนคือสิบ่กล้ามาผู้เดียวดอกค่ะพี่น้อง เอ้า ก็ อั่น รับชมธรรมชาติไปนำกันเนาะค่ะ จุดที่ อั่น ยายติ๊กไปเมื่อตะกี้นี่ก็เป็นจุดแวะชมค้างคาวแม่ไก่นะคะทุกคน บ้านข้อยเอิ้นอีเกียนั่นล่ะค่ะ